ด้วยกลไม่ได้เอาด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา
พี่พี่พี่ใจเย็นพี่พี่ทำอะไรอ่ะ
ป้ายลอยถ้วย
โอ้
ดู
พี่เป็นไรครับพี่
ฮะ
ดึงป้ายทำไมอ่ะ
ป้ายไม่สมบ้านเลยอ่ะทำโอ้โหใครว่าติดป้ายแบบนี้ บอกแล้วป้ายมันต้องได้มาตรฐานอย่างนี้
เอ้า
นี่มันต้องอย่างนี้
โอ้โห อะไรกันเนี่ย
นี่เดี๋ยวจะติดให้ดู ติดป้ายไม่สมฐานะบ้านเลยใครวะ เดี๋ยวหาที่ติดก่อน
นั่นไม่ใช่เบอร์พี่เหรอครับ
ฮะเอ้าเฮียเบอร์พี่นี่หว่าเอ้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวติดใหม่มาตรฐาน เดี๋ยวติดตรงนี้แหละ
ติดเสร็จแล้วพาผมดูบ้านด้วยนะพี่
โอเค
โอ้โหผ่อนถูกกว่าเช่าจริงเหรอครับพี่
ฮะ ผ่อนมันก็ต้องถูกกว่าเช่าอยู่แล้วถ้ามันแพงกว่าก็อย่าไปผ่อนครับ <laughs> ใช่ไหมเราเลือกได้นี่จะผ่อนถูกผ่อนแพงมันอยู่ที่เราไปเข้าไปดูข้างใน
ใช่ โอ้ลานจอดรถ
นี่จอดรถได้หนึ่งคันสบายสบายเลยรถกระบะรถตู้รถแวนได้หมด นะครับข้างหน้าก็จอดได้อีกหนึ่งคัน
โอ้กว้างมากเลยนะครับเนี่ย
ครับครับกว้างมากข้างหน้าก็ มีพื้นที่เหลือๆให้ปลูกต้นไม้ เดี๋ยวพาชมด้านใน
โอ้สวยมากเลยครับพี่
สวยๆกระเบื้องแกรนิโต้ลายหินอ่อนหกสิบคูณหกสิบ ดูฝ้าฝ้าฉาบเรียบมาดูครัวครัว
ว้าว
เนี่ย เนี่ย ปูยังปูกระเบื้องยันพื้นครับ
สุดยอดครับผม
เนี่ยไม่อับไม่ชื้นแมลงสาบไม่ใกล้เพราะว่ามันไม่มีความชื้นอ่ะมาดูชั้นล่าง ยี่สิบเก้าตารางวามีสองหลังนะครับที่กำลังปรับปรุงอยู่
ผมมีอีกหลังหนึ่งเหรอครับ
มีมี จะเอาเข้าอีกสิบหลังตอนนี้โครงการนี้
เดี๋ยว โหเยอะจังครับ
พื้นที่ซักล้างเหลือๆนะครับ ระบบน้ำระบบไฟต่อเดินลอยเพื่อรอติดปั๊มแท้งเห็นไหมทำไปรอเลยื
เอาเข้า อ ม
กู้ผ่านเมื่อไหร่ติดเมื่อนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่ระบายอากาศมันเป็นรูปหมุน ไม่อับ
ครับ
มีช่องแสงด้วยทั้งหมดสามห้องนอนนอนสองห้องน้ำมีห้องเก็บของด้วย เห็นไหมห้องเก็บของ
เก็บอะไรได้บ้างครับเนี่ย
โอ้ยมองมองมาเมียไม่ให้นอนก็มุดเข้าไปอยู่นี่ก่อนคืนนึงเล่นได้เลยห้องน้ำ เนี่ย
ว้าว
อืม
ทำใหม่หมดเลยเหรอครับ
ทำใหม่หมดเลยนะเดี๋ยวชมนะโอ้ยรอยเท้าใครวะเนี่ยอ่าห้องที่หนึ่งนะครับ ห้องที่หนึ่งจะเป็นห้องหน้าบ้านห้องโถงใหญ่ อันนี้จะเป็นห้องเอ้ยห้องนอนเอ้ยไม่ใช่ห้องน้ำผิด
เอา <laughs> พี่นอนในนี่เหรอครับ
นึกว่าห้องนอนปกติ เนี่ยสองห้องนอน
โอ
สองห้อง้น้ำ ขายก็ไม่แพงนะครับผ่อนก็ถูก
โอ้
ผ่อนถูกกว่าเช่า
พาผมไปดูอีกหลังหนึ่งเลยได้ไหมครับ
ได้ได้เดี๋ยวพาไปดูนะ หลังนี้ก็พาชมก่อน
ไปครับ
จอดรถสะดวกนะครับ ใกล้มอเตอร์เวย์ใกล้โฮมโปรใกล้โลตัสใกล้บิ๊กซี ลำลูกกาคลองหกนะครับ ผ่านไปผ่านมาผ่านวัดประชุมราษฎร์วัดพระใหญ่ก็จะเจอหมู่บ้านนี้ ฟ้าปิยรมย์ลำลูกกาคลองหกนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด แปด สอง แปด เรามีหลายเฟสครับในโครงการนี้ อย่างที่เห็นครับปรับปรุงให้ใหม่ สวยใส ไร้กังวลครับ
สุดยอดเลยครับไปหลังต่อไปดีกว่าพี่
โอเคเดี๋ยวพาไปดูอีกหลังหนึ่งครับเดี๋ยวพาไปดูอีกหลังหนึ่งครับเชิญเลยครับไปไปไปกับพี่นะ
โอ้ ให้นั่งรถไปกับพี่เหรอครับ
ไปกับพี่ช่วงนี้น้ำมันแพงอย่าไปคนละคันเลยไปคันเดียวกันแหละเพราะถ้าดูบ้างกับพี่พี่บริการพาดูฟรี
อ๋อ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
โอ้
สบายใจได้แอร์เย็นแอร์เย็น
โอเคครับผมสุดยอดเลยครับ
ไปไปไป
เอาอย่าง
ของคาถาอาคม
อ๋อ
นะมันจะดูแบบขายมิติใหม่ไง ด้วยกลไม่ได้เอาด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา
โอ้
นี่ก็หลอยโอ้ย
โอ้โหพี่รุนแรงจัง
ฮะ
รุนแรงจังพี่
ฮะ อ่ะเดี๋ยวชมด้านใน
อุ้ยหลังนี้สวยจังเลยพี่
สวยเหรอ
ใช่แค่ยังไม่เปิดประตูก็รู้เลยว่าสวย
คำว่าสวยกับสายนี่มาใกล้ๆกันเลยนะแต่หลังนี้สายไปแล้ว
ทำไมครับ อ้าวทำไมอะพี่
มีลูกค้าจองแต่ยังไม่มีเสร็จเลยอ่ะ
เอ้าแล้วผมจะหาแบบนี้ได้อีกแม่
โอ้ยมีเพียบขอให้น้องมีวงเงินมีสลิปกู้ได้จริงหาให้ได้อีกเยอะ ทำให้ใหม่อย่างนี้เลยนี่ แต่ไม่ต้องเสียใจพี่ดูเอกสารของน้องแล้วกู้ได้นะแต่ว่า หลังนี้พาดูตัวอย่างเฉยๆเพราะบ้านเราเนี่ยมันจะแล้วเสร็จสุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วค่อยมาเลือกชมยังไม่ทัน
ครับ
ของเราจะขายตั้งแต่ช่วงก่อนรีโนเวทนะครับ
เฮ้ยหลังนี้หลังนี้ผมเคยเห็นคลิปก่อนหน้านี้ที่พี่ไปถ่ายมาใช่ไหมครับมันเก่ากว่านี้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยก็ซื้อมาเก่าๆทั้งนั้นแหละบ้านเอ้ยใหม่ๆไม่ค่อยมีขาย แต่ไม่ต้องไปสนใจสภาพ ยิ่งเก่ายิ่งดีถ้าเก่านี่ยิ่งรื้อทุบทำใหม่เลย
เฮ้ยเหมือนจะมีแท้งน้ำด้วยนะแถมเหรอพี่
เราแถมแถมปั๊มแถมแท้งด้วยเห็นไหมพื้นที่ด้านข้าง
โอ้
ไปเดี๋ยวดูด้านใน
โห
ห้องครัวก็ใหญ่ๆถามว่ามันใหญ่แทบแทบจะนอนได้เลยห้องครัวเนี่ยโอ้
เฮ้ย พี่
เนี่ยเห็นไหม
พี่พี่ลงทุนเกินไปแล้ว
ไม่ใช่ เนี่ย
โอ้โห
ปูเสื่อนอนสบายเลย เมาเมามาเนี่ยไม่ต้องขึ้นห้องก็ได้ เห็นไหม ว่าเบื้องกันโต้ห้องเก็บของห้องน้ำ
โอ้โห ทำใหม่หมดเลย
น้ำ น้ำไหลไฟสว่างป่าเดี๋ยวดูข้างบน อันนี้ลูกค้าเลือกสีเอง สามห้องนอนสองห้องน้ำ
อ๋อเราเลือกสีเองได้ด้วยเหรอครับ
ลูกค้าเลือกเองเพราะว่าลูกค้าจะเลือกสีได้ภายนอกภายใน ร่วมออกแบบดีไซน์ได้ก่อนที่เราจะรีโนเวทนะครับข้อดีของเราบ้านมือสอง ไม่ต้องมาควบคุมช่างเองทางบริษัทมีโฟร์แมนมีเจ้าหน้าที่มาดูแลเองทั้งหมด สั่งอุปกรณ์ลูกค้าแค่เตรียมเอกสารไม่ต้องใช้เงินตัวเอง
โอ้สุดยอด
เราจัดการให้ยื่นสินเชื่อซื้อบ้านทำบ้านลงทุนเป็นล้านนะครับหลัง ไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะ คดจะโกงนะครับเพราะว่าเราลงทุนให้ลูกค้าหลักล้าน ลูกค้าแค่เตรียมเอกสารมาอย่างเดียวนะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะเรามีหลายทำเลหลายพื้นที่ศูนย์แปดเจ็ดนะ ศูนย์สองเจ็ด เจ็ดแปดสองแปดนะครับ โทรมาสอบถามได้อยากจะซื้อหลังไหนมีหนี้เท่าไหร่รายได้เท่าไหร่ ทำอาชีพนี้จะกู้ได้ไหมสอบถามฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
โอ้สุดยอดนะพี่
แถมจัดกู้ให้ฟรีก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอีกนะครับ
เจ๋วเลย แทบจะไม่ใช้ตังค์เลยนะเนี่ย
โอ้ยไม่มีใครใช้ตังค์หรอกซื้อบ้านใช้แค่เอกสาร แถมยังมีส่วนลดพิเศษให้ลูกค้าไปทำทุนเอง ดูข้างนอก อากาศดีดีเห็นไหม
โอ้โห ถนนกว้างดีนะครับ
กว้างกว้างจอดรถสบาย ข้างหน้าก็จะมีร้านกาแฟร้านเสริมสวยร้านอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวสโมสรสวนสาธารณะ